What about the COVID payment tomorrow?
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาช๊อปกับข้าวไทยค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นร้านจีนเอย
But I genuinely do not know if it is being paid.
อันนี้เป็นร้านของศิลปินค่ะ
On everybody involved in it, because it should be paid. It should be paid directly
น้ำปลาร้า
Really and truly should be. Look at, let's hope and pray that
เราจะซื้อของที่มันจำเป็นเนาะเพราะว่าแถวบ้านเรามันไม่มี
I feel like a bit of music to kind of bring us to the outro on this one.
Can't believe it's over. I watched the whole thing fall. And I never saw the
อันนี้จะเป็นขี้เหล็กเนาะแต่ว่ามีแต่ดอกเราอยากได้ใบด้วยเนาะแต่ว่าต้องซื้ออยากกิน ผักบุ้งไม่รู้ว่าเท่าไหร่ทุเรียนค่ะเพื่อนๆค่ะอยากกินมากเลยไม่มีราคาน่าจะแพงมากเลยกลิ่นหอมมากเลยต้องไปถามเขาเดี๋ยวค่อยเอาไปถามของไทยเยอะแยะเลยค่ะอันนี้ก็หามาจากบ้านเราประมาณขับรถก็ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะแต่ไม่ค่อยได้มาค่ะเพื่อนๆมันไกลมากมีทุกอย่างเห็ดก็มีเนาะซื้อแต่เห็ดพริก2.50 ยูโร เห็ดหูหนูปกติเขาจะไม่มีราคาติดไว้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่มันไม่จำเป็น
Keith, why did we ask for a start about the 5 million that Sinn Féin got a few Years ago, what they do with it. Could you please announce that my two dogs went missing on Monday from Furzey Road in Shelterdale? They're both small and brown. If anybody finds them, please contact the station. Could they be stolen?
ใบแมงลัก บ้านเราค่ะเพื่อนๆ
Did anybody see anybody acting suspiciously? So there's two dogs went missing on Monday from Furzey Road
2 ยูโร50
in Shelterdale. And they're both small and brown. If anybody finds them, contact the station from there. Please, would you
นี่ก็จะเป็นร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งเนาะอันนี้เป็นร้านจีนค่ะเพื่อนๆนะ ของ น้ำผลไม้ แต่เราจะเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะไปรีวิวของให้ดูว่าของแพงแค่ไหนเนาะ ดูซิว่ามีของ ไทยขาย ก็มีเห็ดขายด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้บัวบ้านเราเลยแต่ว่าแก่แล้ว ฟักทอง ฝากท้องกับ KFC โอเคเนาะตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็จะ มาโชว์ว่าเราไปร้าน เอเชีย เราได้อะไรมามั่งเนาะ เราก็จะไม่ได้บอกราคาคร่าวๆเอาแล้วกันเพราะว่าบินก็มีค่ะขี้เกียจมานั่งนับราคาเนาะจะบอกคร่าวๆแล้วกันว่า วันนี้ไปร้านเอเชีย เราได้อะไรมามั่งแล้วก็หมดเท่าไหร่ แต่บอกไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆว่าของแพงมากเลยเพราะของขึ้นทุกอย่างเลยเนาะ ร้านที่เราไปก็คือจะเป็นร้านของ ศิลปินค่ะเพื่อนๆเนาะร้านไทยไม่มีเนาะร้านศิลปินกับร้านคนจีนเนาะร้านคนจีนก็ได้มา2อย่าง3อย่างแต่ก็จะรวมกันเลยเนาะไม่ต้อง เสียเวลาเพื่อน นี่ค่ะเป็นของไทยเนาะ เส้นนี้เราก็ได้มาอันนี้ก็จะเป็นเหมือน เส้นขนมจีนของเรา2 ยูโรกว่ากับ3 ยูโรเนาะแพงมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นของเวียดนามหรือเปล่าเนาะ แต่ที่นี่ไม่มีขาย ก็นี่ก็จะเป็นขนม ที่นี่มันมีซีอิ๊วดำขายค่ะเพื่อนๆเคยได้มาขวดหนึ่งเนาะเกือบ3 ยูโร น้ำผลไม้ น้ำฝรั่ง ก็น่าจะประมาณ เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวแค่กิโลหนึ่งเนาะประมาณ100 กว่าบาท อันนี้แพงมากเลยเคยซื้อ 99 เซนต์1 ยูโรเนาะ1 ยูโรตอนนี้ก็อยู่ที่37 บาทค่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้ขึ้นมา2 ยูโรกว่าเนาะ เราซื้อมาเอาไว้มาต้มกระดูกหมู ต้มจืดกระดูกหมู อันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดนี่ถูกคือ อยู่ราคาเดิมกับเพื่อนๆเนาะ เกือบ2 ยูโร ขนม ที่เราชอบมากที่สุดก็คือ ขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆเนาะขี้เหล็กในกระป๋องคือในขวด เนาะ อันนี้มันเป็นดอกขี้เหล็กที่จริงเราอยากได้เป็นใบเนาะแต่ว่าใบเขาไม่มีก็เลยได้เป็นดอกมา แต่แพงค่ะเพื่อนประมาณเกือบ3 ยูโร3 ยูโรกว่า ได้มา2แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำพริก chili paste นี่ก็จะเป็นน้ำพริกของใบแมงลักเนาะ ใบ โหระพา นี่น้ำพริกใบโหระพาเนาะ ชุดทำไส้กรอกอีสาน ก็ได้มาอันหนึ่ง แคบหมู แต่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะแคบหมูเขามันทำมาจาก แล้วก็ใส่เกลือเยอะด้วยเนาะแต่เราก็ซื้อมาแค่อันเดียวแพง อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกสวรรค์ เนาะ คือเวลาอยากกินก็เอาออกมาก็มาละลาย อันนี้ก็จะเป็นปลาร้า ซุปปลาร้า ซุปปลาร้าก้อนค่ะเพื่อนๆเนาะ เผื่อเวลาเราทำกับข้าวลาวๆก็ กับข้าวอีสานเราก็จะใส่ มาม่า ได้มา2ห่อเนาะของหมูสับ70 เซนประมาณ 28 29 เนาะ 28 29 บาท ส่วนนี้ก็จะเป็น น้ำ ลอดช่อง จริงกิ่งเนาะ อันนี้ก็ ยูโรกว่า ได้มา2 ส่วนนี้ก็จะเป็นมาม่าค่ะเพื่อนๆเนาะ เราบอกว่าไอ้ก็ต้มยำ เฟเวอร์ นี่ค่ะ ผมมองไม่เห็นเนาะแต่ว่ามาได้มาลังหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ถ้าซื้อยกลัง ที่นี่มันไม่มีขายเนาะที่นี่มันที่เคยพูดว่าที่นี่แพ็คหนึ่ง55กรัมเนาะแพ็คหนึ่งมันโอ้ยนี่มันเท่าไหร่ นี่60กรัม54กรัม ทีนี้55กรัมที่โชว์วันนั้นก็อยู่ที่80เท่าไหร่80เซนเนาะ ถ้าเราซื้อยกลังมาแบบนี้มันจะถูกกว่าเนาะอันนี้เฉลี่ยออกไปแล้วก็ตอนนี้ไอ้เงิน1ยูโรก็เท่ากับ37บาท กว่าเฉลี่ยออกมาก็ประมาณอยู่ที่เกือบ600บาทค่ะเพื่อนๆเนาะลังหนึ่ง ลังหนึ่งก็มีประมาณ30ห่อ ประมาณเลย เนาะ30ห่อต่อหนึ่งลัง แล้วก็ได้ปลาแช่แข็งมาแพ็คหนึ่งค่ะเพื่อนๆเนาะเป็ดประมาณ8ยูโรกว่าเนาะพอดีละลายใส่กันพอดีน้ำแข็งละลายออกหมด แล้วก็ที่ได้ก็คือ เป็นข้าวค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ข้าวเรายังไม่หมดแต่ไปแล้วก็ซื้อมาจะดีกว่าเนาะ ข้าวที่นู่นจะถูกกว่าไอ้ที่เราอยู่ประมาณ1ยูโร2ยูโรเนาะแล้วแต่ร้าน ที่นู่นเขาจะขาย45ยูโรเนาะ45ยูโรก็ถ้าเราคำนวณดูแล้วมันก็ตกอยู่ที่ 1,700 กว่าเนาะ 1,700 กว่าบาท ส่วนที่นี่มันจะเกือบ 2,000 ค่ะเพื่อนๆเนาะ25กิโล ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆทั้งหมดนี้รวมไปแล้วก็100 กว่ายูโรค่ะ120เนาะคำนวณไปแล้วก็ประมาณ120ยูโร แต่120ยูโรก็คือว่า มันก็คุ้มเนาะ ไอเรื่องคุ้มมันไม่คุ้มเดี๋ยวมันแพงมากแต่ว่าเราก็ยังได้ของที่เราอยากกินก็คือเป็นเส้น ก๋วยไอเส้นขนมจีนเนาะ แล้วก็อันนี้ จริงๆเพื่อนเขาก็ทำงานเขาก็เปิดร้านนวดอยู่ที่นู่นนะเนาะเราก็เกรงใจเขาไม่อยากจะฝากเขาซื้อของ เท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ของทั้งหมดที่เราได้มาก็ประมาณนี้จริงๆ ก็ เสื้อผ้าเราก็ไม่ได้ซื้อวันนี้ เด็กเขาไปช็อปได้ของมานิดๆหน่อยๆเนาะก็คือ day out เหมือน เนาะ ก็เหมือนออกไปข้างนอกเหมือนไปเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันเนาะ ส่วนอาหารกลางวันที่วันนี้ก็ ฝากท้องกับ KFC ค่ะเพื่อนๆ โอเค ยังไงเดี๋ยวเราจะ แค่มารีวิวของให้ดูเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ